สวัสดีครับวันนี้แวะมาตลาดไทนะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะฮะ ก็พ่อค้าเขากำลัง เริ่มตั้งเหมือนกัน วันนี้ดูท่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วเนาะดูนะฮะเป็นบ่อน้ำเลยนะครับตอนนี้ เวลาประมาณสักบ่ายสองนะครับบ่ายสองอยู่นะ ไม่รู้เย็นจะตกอีกหรือเปล่านะครับนะฮะตลาดไทคลองถมนะครับปทุมธานี
วันนี้วันที่ 5 ตุลาคมนะครับ ปี 2566 นะครับนะช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีมรสุมเข้ามาเยอะหน่อย นะครับ เนี่ยฮะแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายเนี่ยก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับฝนตกน้ำท่วมนะฮะ ตลาดไทคลองถมนะครับ มีวันอังคารด้วยนะครับ แล้วก็วันพฤหัสนะครับพฤหัสมีรอบเช้านะครับตี 5ตี 4ตี 5เนี่ยเขาพ่อค้ามาแล้วก็ไปรอบเย็น รอบบ่ายถึงมืดนั่นแหละครับ นี่แหละครับฮะผลจากการฝนตกมาสักพักนี่นะครับนะแถบนี้ตรงนี้จะพ่อค้านี่จะลงขายของนะครับ กลายเป็นว่าลงไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าเจอแต่น้ำแบบนี้ <laughs> ฮะ ก็ ถ้าตรงนู้นจะเป็นลานปูนก็พอได้อยู่
กำลังลงนะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
<laughs> กำลังลง
ครับกำลังลงเพราะมันจะไล่น้ำหมด
เลย <laughs> อ๋อ ตรงนี้ยังดีเทปูนแล้วอ่ะ
นี่ของที่ ร้านอยู่ไงแต่ว่ามันมีน้ำก็เลยเลื่อนขึ้นมา
อะไรเนี่ย
ปิ้งไง ที่บอร์ดที่ว่างไง ไปเปลี่ยนนี่
ไหน
ลูกตัวสีเทา
ไม่มีมาเลยของมีมาไม่มีต้องรอก่อนป่ะ ตอนนี้ก็มีอย่างนี้นั่งร้าน
โล่งเลยครับนะฮะ ปกตินี่เต็มไปหมดนะครับ <laughs> แต่ก็ยังมีพ่อค้าที่ก็ ไม่กลัวครับ ตกก็ตกตกก็เก็บนะฮะแล้วก็พอไปเราก็วางต่อ <laughs> นะฮะ มีพ่อค้าเล่าให้ฟังนะครับฝนตกน้ำท่วมนะฮะท่วมหน้าแข้งเลย <laughs> แต่ร้านเขายกสูงใช่ไหมก็ขายมันทั้งน้ำนั่นนะเขาบอกขายดีด้วยนะฮะเพราะว่าร้านไปกันหมด นะครับ ในช่วงนี้ช่วงนี้ประมาณบ่ายสามบ่ายสองเนี้ยนะพ่อค้าเขาก็บอกว่าถ้าตกยังไงก็ต้องอยู่ทูดูก่อน นะฮะเพราะว่าค่าเช่ายังไงก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ยิ่งล็อกประจำนี่หนีไม่ได้เลยนะฮะหนีไปก็ต้องจ่ายค่าเช่าเหมือนกัน นะครับ ก็ต้องเสี่ยงเอานะฮะหยุดตกก็วางขาย ถ้าตกเราก็เก็บอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นนี่ก็น่าจะหนีกลับบ้านกันเลยนะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะฮะอย่างเย็นตกตั้ง6 โมงทุ่มเงี้ยกลับบ้านกลับบ้านเลยนะเก็บของกลับบ้านแน่นอนนะ
ใจอ่อนเมื่อไหร่โดน
คู่เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะกลับบ้านดอกไม้
อันนั้นคู่850ครับ เป็นไม้สักนะฮะ
ได้โยไปอุ้มไปประคองไป
โอ้นานมากเลยเป็น10 ปีแล้วฮะ
ใจนั่นหลายคน พวกเนี่ยมันเป็นเผ่า ทุกวันของกลุ่มว่าเด็กซีทำไมมันซื้อปืนง่ายขนาดนี้ บ้านเรา ซื้อปืนไปได้นักท่องเที่ยว กำลังฟื้นฟู ไปยิงเขาตายแล้วโอ้โห ทาง จีนเขาก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ปล่อย มาใหม่นะ
ดูได้ถามได้ครับ
กำลังว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า หมดหน้าฝนแล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาก็จะกลับ
มากเราพูดภาษาเขาพาเขาไป
เจออินเวอร์เตอร์ครับนะฮะ1,500 วัตต์
ใช้ได้ โอ้น้ำหยดเลยเนาะ 1,500 วัตต์ 24โอ้เข้า24เข้า24ออก220เลย ตัวเท่าไหร่ไม่รู้800
พ่อค้าหายไปเยอะครับนะฮะโล่งเลยนะ ตลาดไทคลองถมนะครับนะฮะมีทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับแต่พฤหัสนี่เป็นตลาดใหญ่นะครับ ก็จะมีรอบเช้าด้วยนะถ้ารอบบ่ายก็ปกติไปถึงมืดนะประมาณนี้แต่ช่วงนี้ก็มานี่ก็ต้องดู ฟ้าดูฝนกันให้ดีนะครับ ของผมนี่มันดูฮะจะตกก็ตกออกมาเลย <laughs> ตกก็ไม่ได้เข้านะครับ ขอให้มาตะวันหน่อยนะครับถ้ามา
ตัวเท่าไหร่อะตอนเนี้ย
เย็นเกินอย่างเงี้ยพ่อค้าจะขนกลับบ้านกันหมดนะถ้าเราก็ตกนะ
ดึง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  ตัวเล็กๆเนี่ย อุ้ย เลย อืม
ลานปูนยังน้ำขังเลยนะครับเนี่ย โอ้ลานดินไม่ต้องพูดถึงตอนที่เดินตอนที่แรกนะครับเป็นคลองไปแล้วเป็นบ่อน้ำไปเลยนะ
ได้ตังค์เปล่าถามก่อนที่วางไว้ไหนเนี่ยยังคุยไม่เสร็จเลย อ๋อนี่ข่าวออกมาแล้วเหรอ กลับบ้านแล้วเหรอ ใครสั่ง
วันนี้ไม่เอามาว่ะไม่เอามามันบอกมันรีบมาก็เลยไม่ได้มา บอกติดไปราชบุรีแล้วกัน
ด้านลีแม่งเต็ม
เมื่อวานนี้รถพังก็นึกว่าตาย ฝนก็ตก น้ำก็ท่วม
พังแล้วผมพังตรงไอ้เนี่ย เห็นเปล่าลงสะพานมาตรงข้างโรงเกตอ่ะ
ใช่
แล้วมันเป็น
ตรงร้านเสื้อผ้านี่ก็โล่งเลยนะครับนะฮะ <laughs> เห็นนะฮะโล่งไปหมดนะครับหน้าฝนเป็นอย่างนี้แหละนะครับ
ก็ยุบขึ้นไป
วัดมา
ชามตาไก่นะครับนะฮะใบเล็กใบละ20 บาทนะ30 บาทใบใหญ่ก็มีนะครับก็คือละ30 บาทนั่นไงเนี่ยโอ้หายากนะครับชามตาไก่
เส้นละ50 บาทเม็ด เส้นยาวเท่าไหร่อะไร ยาวเท่าไหร่เส้นเม็ดครึ่ง จังหวัดถุงละ50 บาท
ไปไหนก็บอก หนูจะได้ไม่ต้องไป
ตลาดไทคลองถมนะครับปทุมธานีนะครับนะฮะ พฤหัสนี้ตลาดใหญ่นะครับมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ มาวันนี้ผมก็ได้แล้วหลายชิ้นนะฮะแต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะว่าผมซื้ออะไรมั่งนะฮะ ส่วนมากก็จะฝากไว้ที่ร้านนั่นแหละครับตอนกลับก็จะ รวบรวมแล้วกลับเลยนะ ผมว่าช่วงแบบนี้นะฮะช่วงแบบฝนเยอะพ่อค้าไม่ค่อยมา ถ้าของมีนะครับบางทีได้ราคาด้วยนะครับนะฮะ แต่ก็เบื่อตอนที่ถ้าเกิดฝนตก นะฮะพ่อค้าจะหนีกลับบ้านกันหมดนะมาช่วงเย็นๆตอนนี้ต้องปรับเวลามาตะวันหน่อย <laughs> บ่ายสองอะไรเงี้ยบ่ายสามต้องมาถึงแล้วอะไรเงี้ย ช่วงนี้พ่อค้ายังไม่กลับมาบางคนยังไม่ตั้งก็จริงแต่ว่าก็ต้องดูจังหวะ แต่ถ้าฝนลงช่วงเย็นเมื่อไหร่แล้วก็5-6 โมงเย็นเนี่ย พ่อค้าเก็บขึ้นรถได้ก็กลับบ้านกันแล้วนะ
ตัวไหนต้องถังไหน ตัวนั้นตีนมันไม่ค่อยดีดิป๋า
ถังแก๊สเพียบเลยครับร้านนี้นะฮะ
แต่ก้นมันดีนะแต่ตีนต้องไปเปลี่ยนคาตีนนะ เนี่ยก้นมันดีนะแต่ต้องไปเปลี่ยนตีนใหม่ เหรอ
ขายแกไปเหรอ
ได้จากป่า
บวกเพิ่มได้อยู่ คาก่อนเอาคาก่อน ลงพม่าไป เอาพันโล 150 100 กว่าตัว150 ตัว หมื่นกว่าบาท
ถุงอะไรเนี่ยดำๆนะพ่อค้า
นั่นแหละ
ถุงดำๆอะไรข้างในอ่ะ
น่าจะเป็นตัวยืดออกกำลังกาย เหมือนกันราคาเท่าไหร่
กี่บาท
นะตัวนี้นะ
ไอ้นี่นี่กี่นิ้ว9เหรอไอ้เพชรเนี่ย
มันต้อง
โอ้ลูกปืนใหญ่เลยนะครับนะฮะ
9วันนั้นซื้อไป
เป็นของญี่ปุ่นตัวนี้
อันนี้มันมีแต่8อ่ะ
มันมีหลายนั่นอยู่
โอ้ยเขาจะ
นี่สายจนพอดีมันเปิด
แข่งกันยึบยับ
ไม่ใช่เราก็พูดดีว่าถ้ามันตรงช่องกันก็เปลี่ยนสิครับ
วันนี้ก็พ่อค้าไม่ค่อยเยอะก็เลยถ่ายมา คลิปเดียวนะครับไม่ได้มี EP 2นะฮะเป็นคลิปเดียวเลยยาวๆนะครับ20 กว่านาที ถูกใจสินค้าแบบไหนหรือว่าเจอแบบไหนก็ตามมาได้อีกพฤหัสหนึ่งนะครับเพราะว่าผมน่าจะ ลงก่อนอีกพฤหัสหนึ่งอย่างวันนี้วัน มาผมมาวันที่5 ตุลานะครับก็ประมาณ2 วันนี้ก็จะลงแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ถูกใจแล้วเจออะไรเนี่ยวิ่งมาดูได้อีกพฤหัสหนึ่งน่าจะอยู่นะ
ไม้เท่าไหร่คะ
มาตรงนี้ก็เป็นลานดินเก่านะครับ ขายไม่ได้เลยฮะมองไกลๆนั่นนะเป็นน้ำขังทั้งนั้นเลยนะฮะพ่อค้าทุกคนเขาก็ต้องมาขายบนข้างถนนนะครับ บนฟุตบาทนี่แหละครับนะฮะ นี่แหละครับ
ได้เป็นบ่อน้ำไปแล้ว
ฝนตกหน้าฝนจะเป็นอย่างนี้แหละ
ทางโน้นก็ไม่แพ้กัน ทางโน้นก็แบบนี้ ตรงแอ่งดินนะปูนไม่เท่าไหร่ เหมือนกันเลย
เรามีไว้บริการเป็นของปวด การพักผ่อน นั่งนานๆยืนนานๆส้นเท้าตึง กล้ามเนื้อตึง ตึงตามน่อง จะลุกจะนั่งก็ลำบาก ให้ทายาหม่องดำสูตรโบราณจะดีขึ้น ถ้ามีโอกาสให้ใช้อย่างต่อเนื่อง โรคร้ายก็จะไม่มาเบียดเบียนเรา ระวังของทำเทียมเลียนแบบ เมื่อท่านทายาหมองดำแล้ว ถ้าร้อนอย่าตกใจไม่ร้อนแรงไม่ร้อนแรงร้อนตัวเป็นไข้ แต่ถ้าตัวเย็นร้อนใน คนเห็นผลด้วยสมุนไพรค่ะ บางท่านเห็นเนื้อยาดำอย่าตกใจ ไม่ใช่เลอะเสื้อผ้าทาแล้วถูเบาๆยาหมองดำจะค่อยๆซึมเข้าผิวหนังเพียง 2-3 นาทีจะเห็นผล ท่านที่ได้ยินเสียงนี้อยู่เมื่อปวดหลังกันมากๆปวดขากันมากๆปวดเมื่อยตรงไหน
หนุ่มๆส่งให้แกหน่อยยกเลยใช่ไหมคะพี่ หรือฝากไว้ก่อนไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูถือ
อย่าปล่อยไว้มันทรมานเดินตรงมายังหน่วยประชาสัมพันธ์ของเราใช้ยาหม่องดำทาถูครู่เดียวเดี๋ยวเดินสบายบางคนนั่งได้แต่ลุกไม่ไหวนั่งก็โอยลุกก็โอยลุกนั่งลำบากมันทรมานบางคนผ่านจะล้มอย่าให้ล้มได้เด็กล้มกับผู้ใหญ่ล้มไม่เหมือนกันเด็ก
เรือโจรสลัดสวยๆนะครับนะฮะงานโบเดม ร้านนี้ของเก่าของโบราณเยอะดินะครับนะฮะยังไม่ออกมาหมดนะอยู่ในรังนี่แหละครับ นะงานเก่าแก่งานโบราณ นะโอ้โหสายคนที่ชอบสายนี้นะเจอหลายหลายชิ้นเลยนะในนี้นะครับ นะ ตรงนี้ก็ร้านอาหารนะครับ ก็มาไม่ครบเหมือนกันนะซ้ายขวานะ 2-3 ซอยนะครับของกินทั้งนั้นนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ก่อนกลับนี่ก็เข้าลานดินหน่อยนะฮะเพราะว่าผมจอดรถตรงช่วงลานดินเก่าไอ้ลานดินใหม่นะครับตรงนี้นะฮะตรงที่ ครั้งแรกที่เห็นนั่นแหละครับเป็น น้ำตรงนั้นนะเนี่ยบางร้านพ่อค้าเขาก็เริ่มตั้งแล้วนะครับทีแรกผมมาที่แรกๆเนี่ยเขามันยังไม่กล้าตั้งกันนะฮะ นี่ก็ตั้งกันแล้ว ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับนะฮะมีวันอังคารและวันพฤหัสนะช่วง เช้าวันพฤหัสนะครับมีช่วงเช้านะครับช่วงตี 4 ตี 5อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะเป็นช่วงบ่ายเย็นมืดนะครับ ใครมีเวลาก็มาช่วงไหนก็ดูสภาพอากาศแล้วกันนะครับนะฮะ ตลาดไทคลองถมนะครับปทุมธานีนะฮะ